สวัสดีครับผม สวัสดีครับเดอะค็อปทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องกูเด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกนะครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมเตะคืนนี้ตี 2ตามเวลาประเทศไทยนะครับผมโดยลิเวอร์พูลเรานะครับจะบุกไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนักเตะของลิเวอร์พูลเรานะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมและก็5นัดหลังสุดของอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมแล้วก็ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับผมแล้วก็นะครับสถิติการพบกันย้อนหลังนะครับระหว่างทีมอาร์เบไลป์ซิกกับลิเวอร์พูลเรานะครับผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปดูความพร้อมของนักเตะของเราที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมไปเลยครับผมไปลุยลุยลุยครับผมสำหรับ ผลการแข่งขันนะครับของอาร์เบไลป์ซิกนะครับ5นัดหลังสุดนะครับผมวันที่ 19 เดือน 10 2024 นะครับล่าสุดเลยนะครับผมชนะไมน์ 2-0 ในการบุกไปเยือนนะครับรายการบุนเดสลีกานะครับผมและวันที่ 6 เดือน 10 ปี 2024 นะครับชนะไฮเดนไฮม์นะครับ 1-0 ไปเยือนนะครับแล้วก็ รายการบุนเดสลีกานะครับผมโอ้โหไปเยือนนี่สุดยอดมากเลยนะครับของ อาร์เบไลป์ซิกนะครับผมแล้วก็วันที่ 2 เดือน 10 นะครับผมปี 2024 นะแพ้ยูเวนตุส 2-3 นะครับเล่นในบ้านนะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมรายการนี้เลยนะครับผมวันที่ 28 เดือน 9 2024 นะครับผมชนะเอาส์บวก 4-0 เล่นในบ้านนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับผมรายการนี้นะครับผมวันที่ 22 เดือน 9 2024 ครับผมเสมอซังเปาลีไป0-0 นะครับผมเล่นในบ้านนะครับบุนเดสลีกานะครับผมมาดูทีมเยือนลิเวอร์พูลเรานะครับผมล่าสุดเลยทุกท่านคงจะจำได้ดีนะครับเดอะค็อปคงจะจำได้ดีนะครับผมวันที่ 20 เดือน 10 2024 นะครับชนะเชลซีไป2-1 นะครับเล่นในบ้านรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่ 5 เดือน 10 ปี 2024 นะครับผมชนะคริสตัลพาเลซ1-0 ไปเยือนนะครับผมรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่ 2 เดือน 10 ปี 2024 เตะถี่มากเลยลิเวอร์พูลเรานะครับชนะโบโลญญา 2-0 นะครับบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเล่นในบ้านนะครับผมวันที่ 28 นะครับเดือน 9 ปี 2024 ชนะวูฟแฮมตัน2-1 ไปเยือนนะครับรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่ 25 เดือน 9 ปี 2024 นะครับชนะเวสต์แฮม 5-1 นะครับฟุตบอลรายการคาราบาวครับนะครับผมส่วนผลการพบของลิเวอร์พูลเรากับอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมวันที่ 21 เดือน 7 ปี 2022 นะครับอาร์เบไลป์ซิกนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเรา0-5 นะครับฟุตบอลกระชับมิตรนะครับผมแล้วก็วันที่ 10 เดือน 3 ปี 2021 นะครับผมลิเวอร์พูลชนะอาร์เบไลป์ซิก 2-0 นะครับในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมในวันที่16 เดือน 2 ปี 2021 นะครับอาร์เบไลป์ซิกนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเรา0-2 นะครับฟุตบอลรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมและครับส่วนนักเตะนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามของเรานะครับผมคาดว่านะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นเคเลเฮอร์แน่นอนนะครับผมเพราะว่าอาริสันเบเกอร์นี่บาดเจ็บนะครับยังจะต้องพักต่อไปนะครับส่วนประตูสำรองนะครับก็จะเป็นจาลอสนะครับผม ในส่วนของ หลัง 4 ตัวนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับผมคู่เซนเตอร์นะครับก็จะเป็น เวอร์จิลฟานไดนะครับกับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมส่วน ตรงแผงกองกลางนะครับคิดว่าแม็กอลิสเตอร์น่าจะได้ลงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมแม็กอลิสเตอร์นะครับจะเล่นตรงกลางคู่กับนะครับ ไรอันกราเฟนแบกนะครับผมลิเวอร์พูลเราเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับผมส่วน 3 ตัว 3 ประสานแดนหน้านะครับผมก็มีนะครับน่าจะเป็นหลุยส์ดิอาซที่จะได้ลงนะครับผมแล้วก็โซบอสไลน์นะครับตรงกลางนะครับแล้วก็มี โมฮัมเหม็ดซาร่ายืนอยู่ ฝั่งขวานะครับผมส่วนตัวห้อยนะครับโจต้าเจ็บนะครับไม่น่าจะลงได้ก็คงจะเป็นนูนเจสนะครับลงนะครับเป็นหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูลเรานะครับผมส่วนผลการแข่งขันนะครับผม คาดว่านะครับ อาร์เบไลซิก ชนะลิเวอร์พูลเรา2-1ครับผม ถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นเดอะค็อปติดตามช่องกูเด็กหงส์เดอะค็อปนะครับ สิ่งที่ ผมเจิมในวันนี้นะครับ ให้เข้าใจตรงกันนะครับผม มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจผมเชียร์นะครับผลการแข่งขันเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผม จะเป็นคนปากที่แบบปากพร่อยนะครับปากไม่ดีนะครับทีมรักของตัวเองเนี่ยถ้าไปเชียร์ให้แบบนะมีผลการแข่งขันที่เราถูกใจมันจะไม่ใช่นะครับผมฉะนั้นผมจึงจะเจิมนะครับเจิมให้อาร์เบไลซิกนะครับชนะลิเวอร์พูลเราไป2-0หรือ2-1นะครับผลส่วนฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลที่จะเตะในค่ำคืนนี้ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการเดียวกันนะครับผมเราจะไปดูนะครับผลว่า ทีมไหน นะครับจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นอย่างไรนะครับในฟุตบอลรายการนี้นะครับผมเดี๋ยว เราจะไปทำนายทายทักนะครับผมว่า ทีม นี้จะเป็นอย่างไรในฟุตบอลรายการนี้นะครับผม <coughs> ต่อไปครับ มาดูนะครับ เตะช่วง 5 ทุ่ม 45 นะครับผมอตาลันตาเล่นในบ้านนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของเซลติกนะครับคิดว่าอตาลันตาน่าจะชนะ1ประตูต่อ0หรือ2ประตูต่อ1นะครับผมส่วนเวลาเดียวกันนะครับแบลสจากฝรั่งเศสนะครับต้อนรับเลเวอร์คูเซนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเลเวอร์คูเซนที่จะชนะไป1ประตูต่อ0หรือ2ประตูต่อ1นะครับผม ในคืนเวลาตี 2นะครับอาร์เบไลซิกจะต้อนรับลิเวอร์พูลเรานะครับคิดว่าอาร์เบไลซิกน่าจะชนะ2ประตูต่อ1หรือ 2-0 นะครับผม <laughs> กูเจอเมื่อ <laughs> นะครับผมในส่วนของเวลาเดียวกันตี 2นะครับบาร์เซโลนานะครับรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมคิดว่าคู่นี้นะครับจะเสมอกันนะครับ1ประตูต่อ1นะครับผมถ้าจะให้ทีมที่ชนะผมคิดว่าน่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่จะชนะนะครับผมส่วนแมนซิตี้นะครับในเวลาตี 2นะครับรับสปาร์ตาปรากนะครับน่าจะเป็นแมนซิตี้ชนะไป2ประตูต่อ0นะครับผม ส่วนอีกคู่ตี 2เวลาเดียวกันนะครับอย่างบอยเบิร์นต้อนรับอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะเป็นอินเตอร์มิลานที่ชนะไป1ประตูต่อ0หรือ2ประตูต่อ0นะครับผมในส่วนของตี 2เวลาเดียวกันนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับจากสเปนนะครับรับการมาเยือนของเรียวมาของเรียวจากฝรั่งเศสนะครับคิดว่าแอตเลติโกมาดริดจะชนะไป1ประตูต่อ0นะครับหรือ2ประตูต่อ1นะครับผมตี 2เช่นเดียวกันเวลาตี 2นะครับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับน่าจะชนะนะครับเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์ไป2ประตูต่อ0หรือ1ประตูต่อ0นะครับผมตี 2เวลาเดียวกันครับผมเรดบูลซอลบวกนะครับทีมจากออสเตรียนะครับน่าจะชนะดินาโมซาเกร็บ1ประตูต่อ0นะครับผมนี่คือผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นไปในส่วนของฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คุยก่อนเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาตี 2เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลลิเวอร์พูลเรานะครับผมแฟนๆเดอะค็อปอย่าพลาดที่จะชมเด็ดขาดนะครับผม สำหรับ ช่องกูเด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมก็จะพูดคุยในส่วนของคุยก่อนเกมนะครับคุยหลังเกมนะครับแล้วก็นะครับเอาไว้ระบายในวันที่เราชนะในวันที่เราแพ้นะครับผมและช่องนี้อยากจะทำคอนเทนต์ Nice to meet you the Kop นะครับหรือยินดีที่ได้รู้จัก The Kop นะครับผมคืออยากจะเห็นนักเตะอยากจะเห็นแฟนบอลที่เป็น The Kop นะครับเราเดินไปเจอกันที่ไหนเราไม่อยากจะแค่เดินผ่านนะครับเราจะรู้ได้ไงเพราะว่าเพื่อนที่เชียร์ลิเวอร์พูลใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะครับมีแมสติดปากลิเวอร์พูลนะครับหรือใส่มีสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลอยู่บนร่างกายทำให้เรารู้ว่าเขาชอบลิเวอร์พูลเราก็อยากจะเข้าไปทักทายเขาโดยเราไม่อยากเดินสวนกันไปแบบ ไม่รู้จักกันนะครับผมไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่ใช่นะครับอยากจะเดินเข้าไปทักทายครับผมสวัสดีครับพี่เสื้อที่ใส่เนี่ยครับเป็นเสื้อลิเวอร์พูลเนี่ยชอบหรือว่าใส่เพราะสวยครับถ้าก็บอกว่าใส่เพราะสวยโอเคเราก็ผมไม่ได้รู้จักลิเวอร์พูลโอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องคุยกันต่อแต่ถ้าเขาบอกว่าโอ้ยพี่ผมชอบลิเวอร์พูลครับผมใส่เพราะผมชอบครับโอเคเราก็คุยกันต่อนะครับเราก็จะคุยครับผมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เชียร์ลิเวอร์พูลรู้สึกอย่างไรมีความสุขแบบไหนนะครับผมหรือนะครับผมนักเตะในดวงใจที่ชื่นชอบเป็นใครนะครับในชั่วโมงนี้หรือนักเตะในอดีตที่ชื่นชอบเป็นใครและแมตช์ประทับใจแมตช์ไหนนะครับผมหรือนะครับผม ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแมตช์ไหนที่ประทับใจอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลเราเนี่ยนะครับผมอยากจะทำรายการแบบนี้นะครับผมก็อยากจะฝาก แฟนๆที่เป็นลิเวอร์พูลนะครับหรือชอบลิเวอร์พูลสถาปนาตัวเองเป็นเดอะค็อป ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องกูเด็กหงส์เดอะค็อปให้ด้วยนะครับผมถ้าเรา รักทีมเดียวกันนะครับเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับผมเอาไว้ระบายครับอยากแหกปากด่ากระชากระเชอลงในคอมเมนต์เลยครับอยากชัยโยโหหิ้วลงในคอมเมนต์ครับผมผู้ติดตามเราครบ 1,000 คนเมื่อไหร่เราจะไลฟ์สดได้เราจะสามารถไลฟ์สดผลการแข่งขันอะไรก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าก็คุยหลังเกมกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ